เช็คทดสอบ ครับผมในช่วงนี้นะครับทางทีมงานนะครับได้รับการประสานนะครับจากทางด้านนะครับคณะกรรมการเนาะนะครับว่าให้ทีมงานเล่นไปสกอนนะครับจังสีมาตรวจงานทีหลังนะครับในช่วงนี้อ่า ท่านหาครับท่านในพิธีเนาะอย่างเหมาะสม ในช่วงนี้นะครับทางทีมงานนะครับพร้อมแล้วครับที่จะเปิดงานทำการแสดงครับมอบเป็นความ
ลาวันหัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่นเมื่อแจ่มจันทร์ส่งสายตา มา อยากเข้าไปหายันคนคราว่าเฮามาสัวยานถึกลูกปืนของเฮาเป็นพวงบอกกล้าเห็นสวงคือคิดเอาไว้ หากบอกกล้าบอก
อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
สาภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง วัตเมธานัง ปัจจยทานัง อาสาวะ ขยาวหังโหตุ อนาคเตกาเล ทานะเมปริสุทธัง นิพพานังปรมังสุขัง ถึงทางพระนิพพาน ในอนาคตการเบื้องหน้านู้นเถิด สาธุ สาธุ อนุโมทามิ ครับมาจบถวาย
อ่ะจังไรกับพระอาจารย์ก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยเนาะสงกรานต์ปีใหม่ไทยจังไรเนาะอาจารย์ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อผู้เป็นต้นปัจจัยผู้เป็นสาย จากศรัทธาของชาวบ้านเชียงบางหรือบ้านใกล้เรือนเคียงจังไรก็พระอาจารย์ก็ขอขอบคุณขอบคุณจังใดก็ขอผู้ที่มาทำบุญในมื้อนี้เนาะจังใดก็ขอปีใหม่นี้จังใดขอโชคดีมีชัยคิดจังใดขอสมมุ่งมาตรปรารถนากินยาได้บกจกยาได้ลงบ่หนบกเป็นหากบ่หนขาดเป็นวังขอให้มีทองเต็มถังมีสตังเต็มถุงทำมาค้าของเงินทองไหลมาเหลือกินเหลือใส่อันความทุกข์บ่ใกล้ความให้บ่ให้มีให้อยู่ดีสำบายร่ำรวยร่ำรวยสู่ผู้สู่คนเด้อ รางวัลที่หนึ่งให้อยู่วัดดอนลำเด้อ อ่าให้ทุกคนนะให้ทุกคนนะไว้สำเร็จก่อน อ่าให้ได้ทุกหมู่ทุกคนนะ